สวัสดีค่ะ พวกเราเป็นนักเรียนแกนนำฐานสุขทรัพย์ในดิน พวกเราเล็งเห็นความสำคัญของการเรียนวิชาการงานอาชีพ เรื่องของการเกษตร ดังนั้นพวกเราเลยมีการจัดทำแปลงเกษตรบริเวณด้านหน้าโรงเรียน ขึ้นเพื่อปลูกผักปลอดสารพิษไว้รับประทาน และส่วนที่เหลือได้มีการจำหน่ายในชุมชนและโรงเรียน
การดำเนินกิจกรรมในฐานการเรียนรู้สุขทรัพย์ในดิน เราต้องมีการเตรียมพื้นที่บริเวณหน้าโรงเรียน จัดเตรียมดิน การเลือกซื้อเมล็ดพันธุ์ที่มีคุณภาพมาปลูก พวกเรามีวินัยความรับผิดชอบต่อหน้าที่ที่ได้รับ มีความสามัคคีในหมู่คณะ ความมีน้ำใจ รักใคร่แบ่งปัน สร้างความสัมพันธ์อันดี ต่อครอบครัวและชุมชน ทำให้มีรายได้ และผักที่ปลอดสารพิษไว้รับประทาน ลดการใช้สารเคมี และเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรมอีกด้วย
การดำเนินกิจกรรมเรามีการทำงานตามลำดับขั้นตอน การมีส่วนร่วมนักเรียนและครูและชุมชน มีการใช้ภูมิปัญญาชาวบ้านมาใช้ในการปลูกผัก เช่น การทำสารจัดการศัตรูพืช จากธรรมชาติ การทำปุ๋ยเป็นต้น ฐานสุขทรัพย์ในดินของพวกเรา น้อมนำพระบรมราโชบายในหลวงรัชกาลที่ 9 ด้านที่ 3 มีงานทำมีอาชีพ ข้อที่ 1 การเลี้ยงดูลูกหลานในครอบครัว สู้งานทำงานจนสำเร็จ น้อมนำสู่ SDGs มิติด้านสังคม เป้าหมายที่ 1 ขจัดความยากจน เป้าหมายที่ 3 มีสุขภาพและความเป็นอยู่ที่ดี